สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็มาตามคำสัญญานะครับผมจะแบ่งที่ผมบอกจะแบ่ง 9 คู่นะ ผมจะแบ่งทั้งหมด 3 อย่างอย่างละ 9 คู่นะ แล้วเราก็ไปดูกัน ว่าผมจะแบ่งอะไรมั่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ว่าเราจะต้อง มา add ไลน์ผมมาเลยนะครับนี่บาร์โค้ดสแกนมาเลย โอเค แล้วก็ถ้าเกิดใครสแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ข้างล่างให้นะครับ ว่าไลน์ผมอันไหนอะไรยังไงนะโอเค ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ทุกท่านสนุกนะครับ อันนี้ก็เป็นแบ็กสตาร์มุกทองนะ เป็นพวกที่ไม่ลอกนะครับ อันนี้ตัวอย่างก็มีแค่ตัวผู้นะ พวกไม่ลอกนี้ผมจะแบ่งอยู่ที่ตัวละ500นะครับ500ส่งฟรีนะ นี่พวกไม่ลอก ไม่ลอกมีแบ่งแค่ตัวผู้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบ็กสตาร์มุกทองเหมือนกันนะครับ เป็นพวกที่ลอกแล้วมุกก็จะขึ้นขอบๆนะ ก็ปลาเกรดนี้ก็จะแบ่งอยู่ที่คู่ 3,456 บาทครับ แบ่ง 9 คู่นะครับ เกรดนี้นะ โอเค ขอให้ทุกท่านแย่งให้ได้นะครับ แล้วแคปแล้วทักรีบทักไลน์ผมมานะว่าเอาแบบไหนยังไง ขอให้โชคดีครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ไม่ต้องต่อราคาผมแล้วก็จะไม่มีคลิปให้ดูนะ จะเป็นเกรดนี้นะครับ เอาไปลุ้นลอกเอง ลุ้นลอกลุ้นมุกเองนะครับ คู่ละ 1,699 บาทส่งฟรีครับ